กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะ จากศรัทธานะคะ แค่เพียงศรัทธานะ อเมริกาก็แค่ปากซอย แต่สำหรับคลิปนี้เนื้อหาของคลิปนี้นะบอกเลยนะคะว่าไม่ใช่ปากซอยธรรมดาถึงก้นซอยท้ายซอยกันเลยทีเดียวนะคะ ถ้าไม่มีแรงพลังศรัทธาพระศาสนานะไม่สามารถที่จะทำสิ่งนี้ได้เลยนะพระน้ำหนัก 12 ตันนะที่จะต้องข้ามน้ำข้ามทะเลนะแล้วพอไปถึงยังท่าเรือก็ไม่สามารถที่จะเดินทางมาที่วัดได้เลยนะจะต้องใช้เวลานะหรือว่าขนย้ายต่ออีกเป็นพันๆไมล์นะ บน รางรถไฟเขาจะเอาตู้คอนเทนเนอร์นะใส่รางรถไฟแล้วก็วิ่งไปอย่างรัฐเท็กซัสนะแต่ระหว่างทางจริงๆเราก็เลยวัดไปแล้วแต่ว่าไม่สามารถที่จะนะเลี้ยวรถหรือว่ามาส่งได้เลยก็จะต้องทำตามขั้นตอนของระบบการขนส่งของสหรัฐอเมริกานะพอไปถึงที่หมายนะก็จะต้องมีการโหลดนะเอาตู้คอนเทนเนอร์ที่มีพระพุทธรูปหนัก 12 ตันเนี่ยใส่รถ 10 ล้อนะถึงจะเดินทางมาที่วัดมีชัยสุวรรณรามได้บอกแล้วใช่ไหมคะว่าถ้าไม่มีศรัทธาแรงกล้าในพระศาสนา แล้วก็ศรัทธาในองค์จำลองของนะคะพระพุทธเจ้านะไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้เลย แล้วก็พระพุทธรูปองค์นี้เป็นองค์ที่ 5 แล้วนะคะสำหรับการอาราธนาประดิษฐานบูชานะเป็นพระพุทธรูปจากร้านหวังเจริญกุลชัยนะเดี๋ยวเรามาดูภาพบรรยากาศเต็มๆนะระหว่างที่อาราธนาประดิษฐานชั่วคราวรอที่จะ อาราธนาขึ้นประทับแท่นที่จะเป็นประธานในอุโบสถต่อไปนะคะ มาชมภาพเต็มๆกันเลยค่ะ ในภาพตอนนี้นะคะก็เป็น รถนะที่จะต้องเคลื่อนองค์พระนะออกจากตู้คอนเทนเนอร์น่าจะเป็นการผูกนะคะ แล้วก็ ผูกที่ฐานไม้พาเลทนะแล้วก็ค่อยๆดึงนะลากออกมานะคะ ตามที่เห็นในภาพนะคะ จะใช้เครน110 ตันถือว่าพระคุณเจ้าท่านขอม้วนเดียวจบก็คือว่าไม่ประหยัดค่าใช้จ่ายในการยกนะคะ อันนี้ถือว่าจัดเต็มนะคะตอนนี้ลากออกมาแล้วนะคะลากพาเลทนะที่ประทับแท่น พระ ปางปฐมเทศนาขนาดหน้าตัก 2 เมตรนะคะหนัก 12 ตันออกมาแล้วนะตอนนี้ค่อยๆลากนะคะ ค่อยๆลากออกมาแล้ว แล้วก็คนนี้น่าจะเป็นหนุ่มน้อยนะคะที่มาจากทีม ยกนะคะทีมยกของรถเคนนะพระอาจารย์ก็สัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆพอให้เป็นสีสันนะคะ แล้วก็ในภาพนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศมุมไกลนะคะ เพราะว่า สถานที่ของวัดมีชัยสุวรรณารามค่อนข้างที่จะกว้าง คล้ายๆกับว่าเป็นทุ่งนาแบบนั้นเลยเป็นวัดที่อยู่ชานเมืองหรือว่าถ้าเป็นชาวบ้านก็คือพูดภาษาชาวบ้านก็คือเป็นวัดแบบบ้านนอกนะชนบทนะที่ ค่อนข้างที่จะมีอิสระในการอยู่อาศัยหรือว่าอยู่พักอาศัยนะคะเมื่อเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็เป็น รถพระอาจารย์นะคะรถพระอาจารย์ ก็จะเห็นว่าพระอาจารย์จะแผนกล้องนะให้ดูเพียงแต่ว่าท่านยังไม่ใช่มืออาชีพนะเราก็จะเวียนเวียนหัวนิดนึงนะแต่ไม่เป็นไรนะอันนี้ถือว่าเป็นมุมกล้องดิบๆนะของพระคุณเจ้านะที่ตั้งใจจะถ่ายภาพให้เราได้เห็นบริบทของงานนะเต็มที่เลยนะคะ รถเครน110 ตันนะไม่ประหยัดค่าใช้จ่ายในการยกเลยนะคะ น่าจะหลายแสนนะผมเห็นว่าไม่น่าจะต่ำกว่า 4 แสน 3-4 แสน อันนี้เป็นการประดิษฐานนะแล้วก็จับตั้งนะเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นภาพเต็มๆนะของพระพุทธปฏิมานะองค์ปางปฐมเทศนาขนาดหน้าตัก 2 เมตร น้ำหนักอยู่ที่นะคะ 12 ตันนะ ตอนนี้ก็อัญเชิญประดิษฐานชั่วคราวเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่วัดมีชัยสุวรรณารามนะคะ รัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกาค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ